ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Fisch ตอนนี้นะครับ map Fisch มีอัปเดตใหม่มานะครับ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับรองเท้านะครับ ที่ทำให้เรามี ability วิ่งไวขึ้นนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับไข่กาชานะครับ ที่พอเราสุ่มไปเนี่ย ก็คือจะได้พวก skin เรือ พวก skin เบ็ดนะครับ แล้วก็พวกเหยื่อเนาะ แล้วก็ภารกิจในวันนี้นะครับ ผมก็จะมา craft รองเท้า แล้วก็ตามหา Advanced Glider นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ ในส่วนของไข่กาชานะครับ กด E คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ แล้ว NPC เขาก็จะบอกนะครับว่าเราซื้อ 1 ไข่เท่ากับ 99 Robux นะครับ แต่ถ้าเราซื้อ 10 ไข่เนี่ยจะเท่ากับ 799 Robux นะครับ ก็คือลด 20% ไป ถ้าผู้ชมพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องไปหาด็อกเตอร์ก่อน ข้างๆเกาะ Lost Ridge นะครับ จะมีพื้นที่ใหม่ที่เขาอัปเดตมาใหม่ เป็นคล้ายๆเหมือนแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลประมาณนี้ จำได้ว่าจะอยู่ทางขวาหน่อย นี่ๆๆตรงนี้เลย ใช่ แล้วเราก็จอดเรือ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนเลย ปีนขึ้นไปเลย ไป แล้วเราก็เดินตรงเข้าไปเลยนะ แล้วเราก็จะเห็นว่า เห็นเปล่าว่ามีด็อกเตอร์ยืนอยู่ข้างในเนาะ เราก็ทำการคุยกับเขาไป ตอบตกลง หาได้จากที่ไหนบ้าง เขาก็บอกว่าหาได้จาก Ocean แค่นี้เลยเหรอ นี่ไง Cat Boot Rocket Fuel and Speed Core เราต้องหาของ 3 อย่างนี้นะครับ ผมจำได้ว่า Cat Boot เนี่ยได้จาก Ocean นะเพื่อนๆ เราต้องไปตกที่ Ocean ตกที่ Swamp แล้วก็ตกที่ Sunstone นะครับ ก็เราไปตกที่ Swamp กันก่อนดีไหมว่าเราไปตกที่ Swamp กันก่อนดีกว่า ไปตัดภาพไปตอนที่เราถึง Swamp เลย ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ถึง Swamp เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหาจุดตกกันดีกว่า เราจะตกกันตรงไหนดี Alligator ไหม เราตกตรง Alligator ได้เลยดีกว่า เพราะว่ามันสุ่มนะครับ มันไม่ได้แบบว่าเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องตกตรงนี้ มันแล้วแต่ดวงเราเลยเนาะว่าเราจะตกได้ปลาอะไร ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมตกได้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าน่าจะนาน มันเป็นดวงเนาะเพื่อนๆ ว่าแบบ เราจะได้ไหม แต่ผมว่านานแน่ๆ Secret นี่ตกได้ยากสุดๆนะ ไป เราตัดไปเลย ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ย้ายจุดนะครับ มาตกที่แท่นน้ำมันนะครับ ในส่วนของตรงแท่นน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นจุดตกบริเวณ Ocean นะครับ ก็ผมย้ายมาเพราะว่าจากจุดที่แล้วเนี่ย ผมตกไปประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนี่ย ก็คือยังตกไม่ได้ Secret เลยนะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นได้จากในคลิปเลยนะครับว่าขนาดมี luck คูณ 64 แล้วนะครับแล้วก็มี buff เพิ่ม luck อีกที่ซื้อจากแม่มดเนาะ แล้วก็มีออโรราด้วยเนี่ยก็คือยังตกได้ยากเลยนะครับเพื่อนๆซึ่ง Ocean เนี่ยก็คือมี secret ถึง 3 ตัวเลยนะครับแล้วการที่เราจะได้รองเท้าเนี่ยผมบอกเลยว่ายากสุดๆนะเพื่อนๆและตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ได้ของทั้งหมดครบ 3 ชิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆคงจะสงสัยนะครับว่าผมหา 3 ชิ้นนี้มาจากไหนก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเราต้องให้ความดีความชอบกับน้องเทนเลยนะครับเพราะว่าน้องเทนเนี่ยมาช่วยผมนะครับหาของทั้ง 3 ชิ้นในการ craft รองเท้านะครับก็ต้องขอบคุณน้องเทนมากๆเลยครับที่ร่วมแรงร่วมใจในการหารองเท้าจาก Ocean นะครับแล้วก็ของทั้งหมดอีก 2 ชิ้นซึ่งเป็นอะไรที่หายากมากๆเลยนะครับแล้วก็น้องเนี่ยยังไม่มีรองเท้าที่ใส่เลยนะครับแต่น้องเทนนะครับก็ให้ของ craft ผมนะครับเพื่อที่จะเอามาทำเป็นคลิปคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณน้องเทนมากๆเลยนะครับก็สำหรับของที่ต้องใช้นะครับก็จะมีนะครับ Rocket Fuel นะครับอันนี้จะตกได้จากเกาะ Swamp นะครับของต่อมาชิ้นที่2นะครับก็จะเป็น Speed Core นะครับ Speed Core เนี่ยจะตกได้จากเกาะ Sunstone นะครับตรงไหนก็ได้แล้วก็เจ้าตัวรองเท้านะครับมา แล้วเราก็ได้ของครบกันแล้วเนาะแล้วก็คุยกับด็อกเตอร์กันเลย พอเราคุยเสร็จแล้วนะครับด็อกเตอร์ก็จะให้เจ้า Glimmer Boot มานะครับอยู่ในช่อง สวมใส่เลยเนาะเราก็กดใส่ได้เลยนี่ แล้วเราก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับเพื่อนๆถือว่าวิ่งไว กว่าเดินเยอะเลย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แต่เรื่องการหาของเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยไปตอนนี้เราก็ได้รองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะไปทำ Advanced Glider กันต่อเลยเราต้องไปที่เกาะ Northern นะครับก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราถึงเกาะเลยเนาะ ไปโอเคตอนนี้เราก็ถึงเกาะ Northern เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเจอประตูวาร์ปเข้าไปเนาะแล้วก็เข้าไปเลยอ๋อนู่นไง เราก็ไปทางนู้นเลยโอเค <laughs> ผมมาครั้งแรกนะเพื่อนๆงงๆหน่อย นี่ไงถึงแล้ว ถึงเกาะแล้ว โอ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยลื่นลื่นอ๋อเดินบนน้ำแข็งอะมันลื่น <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงเกาะ Northern เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราน่าจะต้องซื้อถังออกซิเจนก่อนหรือเปล่าก่อนนี้ผมยังไม่เคยมาเลย Arctic Rod 25,000 โอเคซื้อถังออกซิเจนกันก่อนนี่ oxygen tank โอเคแล้วเราก็ใส่ เรียบร้อยเราควรที่จะถอดรองเท้าออกไหมผมว่า <laughs> ลื่น ลื่นอะ เราคงไม่ตกน้ำตายมั้ง ไปลื่นมากอะ พอใส่รองเท้าแบบว่าวิ่งไวปุ๊บแล้ว <laughs> ลื่นลื่นตอนนี้เราก็ มีไกด์นะครับเป็นน้องเทนเนาะเป็นไกด์ของเราที่จะพาไปทำ Advanced Glider ที่ผมอยากได้ Advanced Glider เพราะว่ามันเหมือนรองเท้านะเพื่อนๆที่แบบว่า มันจะไปได้เร็ว เวลาเราล่อนกลางอากาศจะดีกว่า Glider ธรรมดานะเพื่อนๆ นี่ไงเราก็นำเลยไงมีรองเท้า <laughs> น้องยังไม่มี <laughs> น้องยังไม่มีรองเท้าแต่เรามีก่อนละ <laughs> อ้าว อ๋อน้องบินมาโอเค เขามี glider ไงเรามีรองเท้า ได้อยู่ <laughs> แต่เห็นบอกว่า ทางนี่ไกลมากเลยนะครับกว่าจะขึ้นไปถึง Advanced Glider เนี่ย เฮ้ยเริ่มมี หลอดหรือเปล่าโอเคตอนนี้เราก็ น้องบอกว่าให้เตรียม glider ไว้ด้วย <laughs> โอเคเราเตรียมไว้ละ รับทราบ อุ๊ยตอนนี้เราก็เริ่มมีหลอดแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> เริ่มมีหลอดแห่งความตายเกิดขึ้นตอนนี้ อะไรแต่เราไม่กลัว อุ๊ยอันนี้คือถังออกซิเจนเหรออ๋อ refill อ๋อมีถัง refill อ๋ออันนี้ให้ซื้อโอเค ออกซิเจนแทง ใส่นี้น่าจะดีกว่าอันนี้มัน basic อันนี้ beginner โอเค ใส่สีเหลืองน่าจะดีกว่านะเพื่อนๆ ไปตามไกด์ไป อุ้ยเหมือนจะบินเร็วด้วยนะใส่รองเท้าแล้ว glider อะ หรือคิดไปเอง <laughs> เฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ยเร็วขึ้นใช่โอ้เอ บินอย่างไวอ่ะเพื่อนๆโอ้ยเท่ากับ Advanced Glider เลยอ่ะดูดิ ความเร็วเท่าๆกันเลยอ่ะ ถ้างั้นเราใช้รองเท้าแล้วก็พร้อมกับ Advanced Glider นี่ เท่ากับความเร็ว The Flash ควรทำนะเพื่อนๆรองเท้าเนี่ย <laughs> ผมบอกเลย ของโคตรดี
Nice.
อวยมาก แต่ดีจริงตอนนี้หลอดความร้อนผมเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วจะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วไงเดินนำไกด์ไง <laughs> เดินนำไกด์ไกด์ไม่มีรองเท้า ไกด์ให้ของคราฟรองเท้ามาไกด์ไม่มีรองเท้า เดี๋ยวเราไปช่วย น้องเทนตกทีหลังนะเพื่อนๆทางค่อนข้างไกล ไกลเลยแหละขอชมวิวหน่อยแวะชมวิวหน่อย <laughs> มีที่ refill ไหม จะตายแล้ว จะตายแล้ว อุ๊ยตรงนี้ต้อง Advanced Glider หรือเปล่าอึ๊บนี่ไง วิธีลัด ให้ไวขึ้น โอ๊ยอุ๊ยตรงนั้นแคมป์หรือเปล่า ขอให้มีที่ refill มีไหม ไม่มี ขอ refill ออกซิเจนหน่อยครับ อ๋อฝั่งนู้น <laughs> ไม่ตามไกด์อ๋อนี่ไง refill ออกซิเจน อ๋อแล้วก็โอเค ตอนนี้เราอุ่นเพิ่มแล้วอุ๊ย เบ็ด 300,000 ซื้อหน่อยแล้วกัน <laughs> ขอซื้อหน่อยแล้วกัน ขึ้นมาไกลไม่อยากขึ้นเลย แล้วเราก็ใช้ อันนี้โอ้ยถังออกซิเจนเยอะ อ่ะ โอเค ขอเติมไฟหน่อย <laughs> เติมไฟหน่อย โอเค เมื่อกี้แอบซื้อเบ็ดมาด้วย 300,000 โคตรแพงอะ เมื่อกี้น้องบอกว่าอะไร อ๋อ ซื้อถัง น้องบอกซื้อถัง ขึ้นไป โห เห็นบันไดนั้นไหมเพื่อนๆ ไป สู้ต่อไป เพื่อ Advanced Glider ขอชมวิวหน่อย สูงจัด เฮ้ย อีกนิดเดียว โห เราจะถึงยอดแล้วเพื่อนๆ แจ๋วอย่างนี้แจ๋วเลย ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆ เดี๋ยวเรารอน้องหน่อยดีกว่า ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเดินนำไกด์ <laughs> รอสักหน่อย เดินนำไกด์หลงทาง ฮาเลยนะ อุ้ย นี่ไง จะถึงแล้วหรือเปล่า วันนี้ เติมออกซิเจนก่อน อ๋อ มีถังให้ซื้อด้วยอีก เป็น Advance โอ้ย ลืมดู เกือบตาย หูย ได้เสียวหนึ่งดอก เมื่อกี้ โอ้ย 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 เฮ้ย ทำไม เอาซื้อก่อนแล้วกัน โอเค เติมออกซิเจน โอเค โอ้ย ผมโลก เพื่อน <laughs> ผมโลก อ๋อ ตรงนี้เพื่อนๆ <laughs> ซื้อตรงนี้นะ Advanced Glider <laughs> ผมไปซื้ออะไรไม่รู้ ผมมาซื้ออะไร Winter Clock ถามไกด์ก่อนนะ อันนี้คืออะไร ก็เมื่อกี้นะครับ ผมได้เจ้า Advanced Glider มาแล้วนะครับ นี่ Advanced Glider แล้วก็เจ้าเสื้อเนาะ เสื้อกันหนาวเมื่อกี้ที่ผมงงว่ามันคืออะไร แล้วก็ข้างบนก็จะมีเจ้า Advanced Oxygen Tank ด้วยนะครับ ก็สำหรับเกาะนี้นะเพื่อนๆ ก็ได้น้องเทนมาช่วยพาขึ้นเนาะ งั้นผมคงตายอีกสัก10รอบกว่าจะขึ้นมา <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปที่ผมทำเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย